เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิ้ลเพื่อนเก่าแล้วใช่ไหมวะ
น่าจะใช่นะ ไปดูเพื่อนเก่าเราไหม
ไปดิเร็ว
ไปไป
เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกต้องผวา เมื่อมีไวรัสที่เชื่อกันว่าทำให้ผู้ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ได้หลุดออกจากห้องแลบ ตอนนี้ทางการกำลังเร่งตรวจสอบเหตุการณ์ เพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อ
เฮ้ยนี่เปิ้ลใช่ไหม
ใช่
ยินดีต้อนรับกลับมานะเพื่อน
เบอร์ตีตีตี
มาดีมาดี
ตีเลยตีเลย
เปอร์ส่งบอลให้หน่อย
โอเค
เตะเบาจังเลยอะ เปอร์ ฉันได้เตรียมอาหารสุดพิเศษมาให้นายในวันอาทิตย์นี้นายจะมากินบ้านเราไหม
ไปสิ บ้านหลังเดิมใช่ไหมเพื่อน
บ้านหลังที่รวยที่สุดในหมู่บ้านเลยอะจำได้ใช่ปะ
โอ้จำได้สิ พี่โน่ พี่โน่ มีใครอยู่เปล่า
เฮ้ย โอ้เปอร์รีบไปไหน
ซอมบี้
เปอร์หนีทำไม ไปกินข้าว นายเข้าใจผิดหรือเปล่า คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พวกเรากำลังจะกินข้าว และกำลังสนุกกันอยู่ อาร์ตอาร์ตอาร์ตอะไรอาร์ตอาร์ตอาร์ต อะไรอาร์ตอาร์ตอาร์ต อะไรอาร์ตอาร์ตอาร์ต คือเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ ฟิโน่ทำกับข้าวไว้แล้ว เราไปกินกันเถอะ โอ้เจ็บปาก
มาแล้วเพื่อน เมนูอาหารสุดพิเศษที่ฉันได้เตรียมมาให้นาย
โห มันคืออะไรอ่ะเพื่อน
นี่คือแกงหน่อไม้ สิ่งที่จะช่วยบำรุงรักษาร่างกายนายยังไงล่ะ นั่นแหละ
อืม
เป็นไง
อร่อย ว่าแต่ นายรู้ได้ไงว่าเราสุขภาพไม่ดี
อ๋อ ก็ตอนนั้น ครูครับให้ผมเก็บช่วยไหมครับ
ครับครับช่วยคุณหน่อย
ครูครับ
ครับ
เปอร์เป็นอะไรมากไหมครับ
อ๋อเพื่อนก็แค่เป็นความดันโลหิตแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเราเป็นเพื่อนสนิทเปอร์เนาะ
ครับ
ยังไงครูฝากดูแลเพื่อนหน่อยนะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อาหาร อีสานที่ช่วยบำรุงโลหิต อืมแกงหน่อไม้ เออว่ะ ฉันก็เลยรู้ว่านายสุขภาพไม่ดี แล้วฉันก็ได้ทำแกงหน่อไม้นี่มาให้นายนะ
ขอบใจมากนะ ฉันดีใจมากๆ ที่ได้นายเป็นเพื่อน
อืมเหมือนกัน มาเรามากินกันต่อดีกว่านะ หลังกินแกงหน่อไม้เสร็จ ตอนเย็นเรามาออกกำลังกายกันอีกนะเปอร์
ได้สิ
นี่แหละครับ เรื่องราวมิตรภาพแห่งแกงหน่อไม้ของพวกผม